เกษตรกร ส่วนใหญ่ก็จะมีปัญหาเรื่องหนี้สินนะครับเพราะว่า ผลผลิตราคาตกต่ำ
กองทุนหนึ่งครัวเรือนหนึ่งสัญญาทำให้คนในหมู่บ้านมีที่พึ่งพาชีวิตเราก็ดีขึ้นค่ะ มีเงินใช้สอยสะดวกแล้วก็มีเก็บด้วยค่ะใช้จ่ายไม่ได้เดือดร้อนเลยค่ะสบายสบายเลยค่ะแต่ก่อนเราเป็นหนี้แต่ตอนนี้เราหมดหนี้เราก็เลยสบายขึ้นนะคะ
บริบทของพื้นที่ของหมู่บ้านหนองเม็กนะครับส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรทำไร่ทำนา การทำนาก็อาศัยน้ำฝนอย่างเดียวครับฝนดีก็รายได้ก็ก็ดีขึ้นปีไหนแล้งก็ก็ลำบากหน่อยครับสำหรับเกษตรกรครับ
ปัญหาของการทำไร่ทำนาที่ทำให้เกษตรกรหรือว่าชาวบ้านของเราได้ก่อเกิดหนี้สินก็ต้นทุนการผลิต ไม่ว่าจะเป็นค่าปุ๋ย ค่ายา ค่ารถไถ พอเราลงทุนในการทำผลผลิตแล้ว ราคาสินค้าที่ตามมามันต่ำ ไม่สามารถที่จะชำระหรือว่าล้างต้นทุนที่ลงทุนไปได้ จึงก่อเกิดหนี้สินครัวเรือนให้กับชาวบ้าน
ตอนนั้นมีปัญหามากค่ะไหนลูกจะเรียนไหนต้องไปซื้อของมาลงทุนเป็นทำเกษตรด้วยร้านค้าด้วยทีนี้เงินทุนมันก็ ไม่มีก็เลยไปยืมกับนายทุนที่ละสี่ห้าหมื่นรวมกันก็เลยเยอะค่ะเป็นสองแสนแล้วหนี้นอกระบบดอกมันเยอะ
เกษตรกรส่วนใหญ่จะกู้กลุ่มต่างๆครับบางรายก็สี่ห้าสัญญาในการกู้ยืมมามาประกอบอาชีพครับสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอบัวใหญ่ครับได้มาร่วมประชุมครับรวมกลุ่มต่างๆนะครับมาเป็นกองทุนเดียวกันครับโดยบริหารจัดการของศูนย์จัดการกองทุนชุมชนครับแล้วก็ทำให้เป็นหนึ่งครัวเรือนหนึ่งสัญญาครับมันก็จะง่ายในการบริหารจัดการสำหรับสมาชิกที่กู้ยืม
พอดีเขามีโครงการมาเป็นหนึ่งครัวเรือนหนึ่งสัญญาแม่ก็เลยไปกู้ยืมเงินของกองทุนมาแล้วก็ไปอุดหนี้นอกระบบอะค่ะ
หลักๆเลยนะคะที่พัฒนาชุมชนอำเภอบัวใหญ่เนี่ยได้เข้ามามีบทบาทในเรื่องของการขับเคลื่อนศูนย์จะมีเรื่องหลักๆอยู่สามเรื่องเรื่องที่หนึ่งพัฒนาศักยภาพของคณะกรรมการเพื่อให้มีความพร้อมในการบริหารจัดการศูนย์จัดการกองทุนชุมชนในเรื่องที่สองเข้ามาพัฒนาระบบต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นการบริหารจัดการหนี้ให้มีความเหมาะสมกับบริบทของชุมชนนะคะสังเกตว่าแต่ละศูนย์จะมีรูปแบบไม่เหมือนกันแล้วก็สุดท้ายนะคะในเรื่องที่สามนะคะเรามีการเพิ่มศักยภาพให้กับสมาชิกนะคะเหลือครัวเรือนเป้าหมายโดยการส่งเสริมอาชีพ
ส่วนหนึ่งเราก็ก็ส่งเสริมอาชีพให้กับสมาชิกให้เกิดรายได้นะครับในเรื่องทำปลาส้มสมุนไพร ทำเนื้อหมูแดดเดียว ทำให้ มีอาชีพเสริมมีมีรายได้เพิ่มขึ้นนะครับ สมาชิกนะครับมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นก็สามารถลดผลหนี้ได้
ศูนย์จัดการกองทุนหมู่บ้านบ้านน้องมีของเรามีการบริหารจัดการการใช้เงินหรือว่าการใช้จ่ายของหมู่บ้านก่อให้เกิดการออมก่อให้เกิดการลดภาระหนี้สินให้กับชาวบ้านและเพิ่มศักยภาพในการดำรงชีวิตแล้วก็เพื่อเพิ่มต้นทุนในการทำการเกษตรและณปัจจุบันสมาชิกหลายคนหลายท่านนะครับก็สามารถลดหนี้มีต้นทุนในการดำรงชีวิตต่อไปนี่ก็ถือว่าเป็นอีกแนวทางหนึ่งในการช่วยแก้ไขปัญหาให้กับชาวบ้าน
กองทุนหนึ่งครัวเรือนหนึ่งสัญญาข้อดีเราจัดสรรเงินได้ ใช้หนี้ดอกไม่เยอะเราก็เลยหมุนเวียนได้ค่ะ กำไรขายของได้แล้วก็ขายของเกษตรได้แล้วก็พวกกลุ่มอาชีพเสริมเราก็เอาตัวนี้มารวมกันแล้วก็ไปใช้หนี้หมดนะคะ ขอบคุณโครงการที่มีกองทุนหนึ่งครัวเรือนหนึ่งสัญญาทำให้คนในหมู่บ้านมีที่พึ่งพาชีวิตเราก็ดีขึ้นค่ะมีเงินใช้สอยสะดวกแล้วก็มีเก็บด้วยค่ะใช้จ่ายไม่ได้เดือดร้อนเลยค่ะสบายสบายเลยค่ะแต่ก่อนเราเป็นหนี้แต่ตอนนี้เราหมดหนี้เราก็เลยสบายขึ้นนะคะ
หกสิบปีกรมการพัฒนาชุมชน ร่วมสร้างสรรค์สังคมพึ่งตน มุ่งช่วยคนพ้นทางอับจน สร้างชุมชน มีสุขยั่งยืน